Man of the Match ของเราในวันนี้
จริงๆผมมองว่าทุกๆคนนะครับทุกๆคนที่นักเตะของเมืองทองที่ลงไปเล่นทุกคนในวันนี้คือคือเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงก็ก็ต้องยอมรับว่าว่าเจอประจวบก็ไม่ใช่งานง่ายครับผมซึ่งซึ่ง ทุกคนทำงานกันอย่างหนักมากถึงแม้ว่าโมเมนตัมในบางช่วงบางบางช่วงของเกมเนี่ยจะจะโดนโหมก็ตามแต่ว่าพวกเราก็ยังสามารถกลับมาได้ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนจริงๆ
เซฟลูกโหม่งจ่อๆของซามูเอลโรซ่าเป็นงั้นเสมอ สองสอง แล้วรู้สึกยังไงครับช็อตนั้น
ก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้มีโอกาสช่วยทีมนะครับผมซึ่ง แต่ว่าจังหวะนั้นก็เป็นของผมแต่ว่าหลายๆจังหวะเพื่อนร่วมทีมก็ช่วยช่วย เกมรับในเมืองทองเช่นกันครับผมก็ <coughs> ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ดูจากเสียงน้องตองแล้วโอ้โหรู้สึกว่า ตั้งแต่ตองกลับมาเนี่ยไอ้บินลงเล่นดีมากเลยเป็นเพราะตองสั่งบ่อยบ่อยขนาดนี้ขนาดนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
คือในเกมมันก็ต้องสื่อสารกันอยู่แล้วครับผมการสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าในเกมสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดซึ่งซึ่งพวกเราต้องต้องช่วยกันบอกช่วยกันช่วยกันสั่งเกมตลอดครับผม
แล้วอ่าช่วยสุดท้ายน้องตองฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ผมผมพูดเสมอครับผมว่ากำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคนแฟนบอลเมืองทองทุกคนเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมก็ ยังมีอีกหลายเกมยังไงก็เข้ามาเชียร์พวกเราเยอะๆครับผมกำลังใจพวกคุณสำคัญจริงๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากตอง
สวัสดีครับกลับเข้าสู่หลังเกมครับ Muangthong United เอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ กลับมาอยู่กับโอ๊ตและก็โอ๊ตเหมือนเดิมครับโอ้ตื่นเต้น
ครับ <laughs> ก็ค่อนข้างเป็นเกมค่อนข้างที่จะสนุก แล้วก็ที่บอกไปตั้งแต่แรกคือปัจจัยแรก เรื่องอากาศ
อ่าร้อนด้วย
ครึ่งครึ่งแรกมันก็เลยดูเหนื่อยๆแล้วก็โอเคที่พิชามายิงนำก่อน
ครับ มี cooling break ด้วย
ใช่ มันมี cooling break ด้วยก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนก็เห็นใจนักฟุตบอลพอครึ่งหลังมาก็เกมมันเริ่มสตาร์ทขึ้นมาเหมือนเหมือนตื้อๆนิดๆ
นะฮะ ครับ
แต่ก็มีจุดเปลี่ยนตรงลูกที่พร็อพยิง
อ่าโอเคนะครับมีความเห็นยังไงทักทายเราทั้งสองคนได้ผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็ถือว่าเป็นสามแต้มสำคัญแหละครับกลับมาเลกที่สองอาจจะสะดุดไปบ้างในช่วงแรก
ครับ
นะครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะเล่นในบ้านติดๆกันเลยนะครับดังนั้นเป็นช่วงเวลาต้องบอกเป็นช่วงเวลาทองแล้วกันนะ <laughs> ในการที่จะต้องพยายามเก็บสามแต้มในบ้านให้ได้ทุกนัดนะครับอ้าวเราไปชมไฮไลท์พร้อมๆกันครับเกมที่เมืองทองเอาชนะพีทีประจวบไปได้
ครับ
นะครับช่วงครึ่งเวลาแรกก็อย่างที่ยศบอกว่าอาจจะดูเหนื่อยๆไปหน่อยนะครับ
ครับ
คือจริงๆอ่ะตอนห้าโมงครึ่งอ่ะมันก็แดดร่มลมตกแล้วแต่ว่ามันละอุ
ใช่ครับ
อืม
คือสนามมันมันค่อนข้างที่เป็นมันเป็น stadium อะเนาะ
ครับอ่าใช่
มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีลมมากมาย
อันนี้เป็นจังหวะที่พิชาอุทรานะครับทำประตูให้กับเมืองทองในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ
ครับ ก็
ก็เลี้ยงตัดเข้ามาเจริญศักดิ์แล้วก็ปล่อยไหลนะครับแล้วเป็น
ไม่รู้เลี้ยงตัดด้วย
ลั่น
ลั่น <laughs> ต้องต้องไปถามน้อง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยิงเข้าแล้วครับหนึ่งศูนย์
ครับผมอ่า โอเคก็เป็น จังหวะที่เขาทำสวยงามนะครับจบ ได้เด็ดขาดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับ แล้วก็นี่ครับ set play
ครับโดนหม่งกดลงพื้นเข้าไป นะลูกนี้ซามูเอลโรซ่าก็จริงเครื่องหมายการค้าเขาอยู่แล้วนะครับลูกหม่ง
โรซ่า ครับ คือก่อนหน้านี้มันมีช็อต corner อยู่ สองสามทีก่อนหน้านี้
ครับ อ่า
ก็เกือบเหมือนกัน
อ่าใช่
ครับ แต่ลูกนี้ก็ไม่พลาด
แล้วพอหลังจากที่ประจวบได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมืองทองโดนกดอยู่พักใหญ่นะ
ใช่ คือก็กลับไปเป็นเกมเหมือน game plan ของพี่เตี้ยว่าโอเคเล่นรับในแดน
อ่า
แล้วก็รับแดนสองแล้วก็รอโต้แล้วก็มีจังหวะ press บ้างนะครับ
ครับเนี่ยลูกนี้ก็เกือบโดนนะนะกวินเซฟ
ใช่ครับ ก็มีช่วง press แดนบนกับเมืองทองบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ลูกนี้ก็ต้องเซฟนะครับแต่ว่านี้ยิงตรงตัวแหละก็ปัดออกไป
ครับ ก็เป็นเกมที่มันก็อึดอัดอึดอัดนะครับเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะมีจังหวะวิลเลียนพ็อป แล้วก็ไปเช็ค โอ้วันนี้ทดเวลานาน
โอ้โห
สองครึ่งเลย
นานนานนานมีจังหวะหยุดเกมค่อนข้างบ่อย
ครับ
นะครับ ก็เฉียวไปเฉียวมานะครับหนึ่งประตูหนึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับแหละอาจจะมีบางช่วงที่เมืองทองโดนกดอยู่สักประมาณห้านาทีเจ็ดนาทีสิบนาที
ครับ
นะครับก็มีจังหวะโต้สวยๆได้หลายลูกนะครับลูกนี้ก็เบิ้ลไปก็ เกือบเป็นประตูของบินลง
คือลูกนี้ออฟไซด์หรือหรือหรือฟาวล์หรืออะไร
เห็นเขาบอกออฟไซด์นะเห็นเขาบอกออฟไซด์นะอันนี้ผมอยู่ข้างสนามอาจจะไม่
เพราะว่าเพราะว่าเราดูภาพช้าเดี๋ยวถ้าคนดูดูภาพช้าเดี๋ยวลองดูนะครับคือผมผมนั่งอยู่ผมก็ไม่เห็นแล้วผมมานั่งดูวิดีโอเนี่ย
ครับ นะฮะ
มันฟาวล์ตรงนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามีลงยิงอ่ะผมมองว่าไม่ออฟไซด์
อ่า อ่า
น่าจะเป็นการยกเท้าสูงจังหวะที่สองหรือเปล่า
อ่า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 
เพราะว่าผมนั่งเอ๊ะมันออฟไซด์เหรอเพราะว่ายังมีคนคุมเส้นอยู่อะไรเงี้ย
อ่า บินลงบินลงก็ยิ้มเจือนเจือน
อ่า
ยิ้มแห้งๆเลยตรงนี้
<laughs> แล้วเนี่ยครับก็ มาออกบอลพลาดวันนี้ชัดชัยก็ออกบอลพลาดลูกนี้ก็
ครับ ลูกนี้ครับยิงไปดาวอังคาร
เหมือนเตือนก่อนเตือนก่อน
ข้ามสนามไปเลยผมเห็นอยู่
วัดวัดวัดเท้าก่อนว่าจะยิงยังไงดีเนี่ยครับพอมาเป็นลูกลูกเนี่ยครับคือเตะไม่ดีปึ้ง
อ่า
แล้ว ปรเมศทำชิ่งกับ
ครับ
พ็อปครับแตะนิดเดียวแล้วยิงลอดหว่างขาไปเลย
อ่าฮะ
ลูกลูกแรกนั้นลองลองเท้า
ลองเท้าลองเท้า
<laughs> ลูกสองก็ยิงยิงเข้าแล้วเสียบเสาแรกครับ
ลูกบอลตอนนี้ไม่รู้หายไปหรือยังนะยิงข้ามหลังคาไปเลย
<laughs> คือจริงๆไปเล่นพ็อปนี่เล่นทั้งเกมไม่เหนื่อย
อ่ะ
มันเหนื่อยตอนนี้แหละครับ
วิ่งมาดีใจ
<laughs> โอ้
ไม่หรอกแล้วอ่าอันนี้พูดกลางๆนะผมว่าวิลเลียนพ็อปเป็นนักฟุตบอลที่บางจังหวะผมคิดว่าสมาธิเขาน่าจะอยู่กับเกม
ฮะ อ่าฮะ
มากกว่าที่จะไปอยู่กับคู่แข่งหรือมากกว่าที่จะไปอยู่กับกรรมการ
ใช่
นะครับมีหลายๆจังหวะที่สมาธิเขาอาจจะหลุดจากเกมไป
ก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ
ครับ
เนี่ยจบเกม
สองประตูต่อหนึ่ง นะครับ ก็มีจังหวะหยุดเกมค่อนข้างบ่อยที่โอ๊ตบอก
ใช่แล้วก็ท้ายเกมก็มาลูก set play มีลูกที่เดเล
ใช่ อ่า
ลงมาโขกดีไปตรงตัวกวิน
ใช่ เดี๋ยวทีมงานคงไม่ได้ตัดภาพมานะจังหวะนี้นะยังไงเดี๋ยวไปดูไฮไลท์นะครับที่ทีมงานจะลงผมคิดว่าน่าจะภายในหนึ่งชั่วโมงนี้แหละ
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่
นะครับลองไปดูแล้วกันลูกเซฟของตองกวิน
ฮะ
แล้วได้บิลงเนี่ยเคลียร์จากเส้นอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นเซฟสำคัญทีเดียวนะครับ Man of the Match ในวันนี้ยังไงดีโอ๊ต
คือคือหลายๆคนนะผมมองว่าหลายๆคนถ้าในตำแหน่งตั้งแต่
ครับ
ข้างบนก็น่าจะเป็นวิลเลียนพ็อปที่ค่อนข้างวันนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นถ้าถ้ามีสมาธิกับฟุตบอลเยอะที่ที่พี่โอ๊ตพูดไปตรงกลางผมก็ยกให้ให้พี่ชาแล้วอีกคนก็เป็นอ่าน่าจะเป็นปรเมศ
อ่า อ่า ครับ อ่าฮะ
ก็เหมือนเหมือนสามารถพลิกเกมได้สามารถเทิร์นบอล
บอลได้ไปบอลได้ดีอ่า
ใช่ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีข้างหลังวันนี้ก็ต้องยกยกยกความดีความชอบให้บีลง
บินลงนะฮะ
วันนี้บีลงก็เล่นค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่า นักฟุตบอลมันโจทย์มันแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์มันไม่เหมือนกันบางบางแมตช์เล่นไม่ดีโอเคเราก็ต้องรับคำติติฉินนินทาไปบางแมตช์เล่นดีเราก็ต้องชมเขา
ครับ อ่า ครับ
แมตช์หน้าก็ต้องรักษามาตรฐานตัวเองให้ได้
อ่า บินลงนี่เป็นเซนเตอร์ฮาฟที่ขับเคลื่อนด้วยคอมเมนต์บนสื่อสังคมออนไลน์
เขาอ่านไม่ออก
ไม่ใช่เหรอ
เขาอ่านไม่ออกเขาอ่านไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหมเออ เออนะฮะ
ก็ก็ต้องชื่นชมครับวันที่เล่นดีเราก็ต้องชื่นชมวันที่เล่นไม่ดีเราก็ต้องมาคุยกันว่าเพราะอะไรสาเหตุ
อ่า ก็คือวิจารณ์กันนั่นแหละตรงๆนั่นแหละนะครับจริงๆก็ให้กำลังใจจริงๆอ่าโก้ดัสกรก็บอกไว้นะครับว่านัดไหนเล่นไม่ดีโอเคคุณวิจารณ์อะไรได้แต่ว่าให้อยู่ในกรอบหน่อยนะครับส่วนนัดไหนที่เล่นดีให้กำลังใจเขาหน่อยไหม
อะไรประมาณนั้นครับผม ฮะ ฮะ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมใครพิมพ์ภาษาอังกฤษไปได้
ถูกต้อง
Google แปลก็ให้กำลังใจเขาหน่อย
<laughs> อ่าไปบอกดักโน่ก็เลย
เออเออเออบอกนักโน่ก็ได้
<laughs> เอาให้ดักโน่ดักโน่ไปครับ
อืมนะครับคุณผู้ชมนะครับมีความเห็นยังไงให้ใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้ส่งมาบอกเราทั้งสองคนกันหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงนี้เนี่ยเมืองทองเล่นในบ้านติดๆกันเลยนะครับนัดหน้านะครับสัปดาห์หน้าเจอกับขอนแก่น
ฮะ อืม
ก็ไม่ง่ายนะ
คือจะบอกว่าสิบหกทีมหรือสิบห้าทีมที่เราเจอเนี่ย
ไม่มีง่ายนะ
ไม่มีคำว่าง่าย
ใช่นะครับแต่โอเคเราอาจจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้าน
<laughs> ครับ
เท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนู่นปลายเดือนครับไทยลีกรับการเยือนของเทโร
อ่า
นะครับวันที่สามสิบเอ็ดปลายเดือนมีนาคมเลย
ครับ ก็ช่วงนี้น่าจะแฟนเมืองทองน่าจะหายใจโล่งขึ้นมานิด
ลงขึ้นนิดนึงนะครับแล้ว
<laughs> โล่งขึ้นมานิดนึง
อ่าแล้วก็มีเขามีขั้นนะมีขั้นของฟุตบอลลีกครับ
ฮะ
นู่นลงใต้เลย
อ่า
เจอสตูล
ก็ต้องดูครับว่าจะเอาชุดใหญ่ลงมาหรือว่าจะเอาชุด
อ่าใช่
ของเด็กๆลงมา
อ่าถนัดนัดไหนเชียร์นัดนั้นเลยแต่ว่าครับใครที่มาชมที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนปิดเลกมีอีกหลายเกมเลย
ครับ อ่า วันนี้ได้ยินอยู่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตประกาศอยู่ฝั่ง
ใช่นะครับ อ่าถูกต้องนะครับกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า
W ฝั่ง W
This, This is our home Game on Fan In นะครับทุกแมตช์ในบ้านของเราต้องการเสียงเชียร์จากคุณครับสำหรับแฟนฟุตบอลที่ซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันนะครับที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมทุกนัดที่เหลือในฤดูกาลนี้ครับลุ้นเป็นผู้โชคดีครับรับรางวัลเสื้อแข่ง พร้อมลายเซ็นนักฟุตบอลทั้งทีมครับจำนวนสองรางวัล
อ่าวันนี้หนึ่งตัว
หนึ่งวันนี้หนึ่งตัวแต่แมตช์หน้าสองตัวนะเย่าเยือนใช่นะครับเย่า
สองตัวเหย้ากับเยือนเอา
กับเย่าสีแดงดำตัวนี้นะครับเยือนสีขาว
ฮะ สีขาว
แบ่งเป็นสำหรับคนที่จองตั๋วปีมีตั๋วปีได้ลุ้นหนึ่งตัว
อ่า ครับ
อีกหนึ่งตัวสำหรับคนที่ walk in มาซื้อหน้าสนามนะครับสำหรับบัตร
walk in มาซื้อ เรียนเชิญครับ
อ่านะฮะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับของ Muangthong United รวมทั้งใครที่อยากจะได้กล้องดีๆครับฟูจิฟิล์มหนึ่งในผู้สนับสนุนของ Muangthong ยูไนเต็ดนะครับมีโปรโมชั่นสำหรับแฟนเมืองทองโดยเฉพาะ
อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อกล้องฟูจิ
อ่า
ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ฟูจิฟิล์ม ขีดนะครับแล้วก็ express dot com
อ่า
ในนั้นนะครับมีรายละเอียด พร้อมเลยนะครับส่วนใครอยากจะสอบถามกับแอดมินก็ส่งมาที่เพจละกัน
ฮะ ครับผม
นะครับอ่ะโอเคก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับฝากไว้ประชาสัมพันธ์กันทุกช่วงเลยนะฮะอ่ะก็เป็นสามแต้มที่โอ้หนักหนาสาหัสหายใจไม่ทั่วท้อง
หนัก หนักทุกเกม
หนักทุกเกมจริงๆอ่า
หนักทุกเกมต้องใช้คำว่าหนักทุกเกม
เรื่องของการแก้เกม
ครับ
ถามโอ๊ตนิดหนึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ โค้ชมิลอสโยซิชใส่ชื่อของกัน
อ่าฮะ
ธนวัฒน์
ครับ
มาเล่นคู่กับพิชา
อือฮึ
แล้วก็มีปรเมศยืนตัวบนใช่ไหมครับพอครึ่งเวลาหลัง
ครับ
เปลี่ยนเอาการนรินทร์ลงมานะครับถอดกันธนวัฒน์ออกไปในมุมมองของโอ๊ตโอ๊ตให้เหตุผลหน่อยสิว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยน
อ่า น้องฟลุก
สวิชลักษณะแบบนี้
ก็จากครึ่งแรกที่ดูคือกองกลางสามคนไม่ว่าจะเป็นน้องกันพิชา
ครับ อ่าฟ้อง
นะครับแล้วก็ฟ้องสามคนก็สองคนเนี่ยเป็นเป็นเป็นกองกลางที่เป็นกองกลางเหมือนเล่นเล่นเกมลุกค่อนข้างที่ที่จะเยอะยิ่งฟ้องเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าบอกว่าเป็นหน้าอ่าหน้าต่ำนะใช้เป็นกองหน้าดีกว่า <laughs> ใช้ก็อ่า forward แน่นอนเพราะว่าด้วยลักษณะแต่เขาก็น้องก็ทำได้ดีส่วนน้องกันนี่ก็ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็จะเป็นพะวงในเรื่องพิชานิดนึงคือพอสามคนได้เล่นอ่ะมันจะไม่มีกลางรับที่เป็นกลางรับตัวปัดที่แบบอาชีพจริงๆโอเคน้องกันเป็นกองกลางใช่แต่น้องกันเป็นผู้เล่นที่แบบช่วงที่
เกมรุก อ่า forward กันนะ อาชีพจริงๆอ่า
peak ๆเนาะช่วงที่กลับมาจากอังกฤษเป็นจะเป็นเหมือนผู้เล่นเป็น
แนวรุกมากกว่าเนาะ
box to box มากกว่าสามารถขึ้นสามารถลงและสามารถจ่ายบอลได้แต่เนื่องในอาการบาดเจ็บที่เรารู้กันอยู่จบไปสองปีแล้วก็น้องค่อยๆกลับมาผมว่าต้องค่อยๆเรียกความมั่นใจแล้วกันฟอร์มการเล่นโอเคน้องมีอยู่แล้ววันนี้ก็มีจ่ายลูกบอลสวยๆมีการตัดเกมได้เหมือนกันแต่พอครึ่งหลังมาพอ
อ่า ครับ อ่าฮะ เปลี่ยนเอาฟุกมา
ความคิดผมการที่เอาฟุกมาก็คือทำให้ตัวน้องเคนหรือพิชาเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะอิสระมากขึ้น
เพราะมีตัวเก็บกวาดอย่างที่เราคุยกันไว้
ใช่เพราะว่าน้องฟุกเป็นตัวเก็บกวาดคือเหมือนปัดกวาดหน้าบ้านก่อนที่บอลจะไปถึงเซนเตอร์แล้วเวลาลิงก์เวลา
อ่า เซเตอร์
overload ด้านข้างจะสังเกตได้ว่าพิชาเหมือนมีอิสระในการขึ้นไป overload ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายมากขึ้นมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เหมือนฟุตบอลมัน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 เดินหน้าต่อ
อ่า อ่าพิชามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นกว่ากว่ากว่าช่วงครึ่งเวลาแรก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับในในในมุมมองผมนะแต่ผมว่าถ้าบางเกมที่เปลี่ยนไปดีมันก็จะเป็นแบบนี้บางเกมที่เปลี่ยนไปแล้วมันยังไม่โอเคมันก็อยู่ที่คู่ต่อสู้ว่าเขาจับทางเราได้หรือเปล่า
โอเค อ่าฮะ อ่า อ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะคือต้องยอมรับว่ากองกลางเมืองทองสู้ไม่ได้
ฮะ
อ่าต้องยอมรับจริงๆนะก็มีการปรับเปลี่ยนไปก็มันก็เป็นแท็กติกนะครับระหว่างสี่สิบห้า
ครับ
นาทีแรกกับอีก สี่สิบห้า นาทีสุดท้ายนะครับที่เกิดขึ้นและผลสุดท้ายก็คือโอเคเมืองทองทำได้ดีขึ้นนะครับมีเกมที่ต้องบอกไหลลื่นมากขึ้นนะครับมีตัวมาปัดกวาดที่ชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับมันก็เลยผลก็เลยออกมาได้ค่อนข้างดี
ฮะ
นะครับอ่ะโอเค มากันที่ คอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับบอกว่า เมืองทองชนะ สองหนึ่ง นะครับระหว่างกรรมการกับคนพากย์อะไรแย่กว่ากันคะ
<laughs> อันนี้
<laughs> อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ดูนะผมไม่ทราบเลยว่าใครพากย์นะครับ
อันนี้ไม่อยากไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดนะผมไม่อันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริง นะครับพี่ตองกวินเขาให้ตองกวินเป็นเป็น
<laughs> อ่า
man of the match
ครับ
นะครับ
ก็มีช็อตเซฟหน่อย
อยากให้อ่าอยากให้คุมอารมณ์มากกว่านี้ครับยิ่งช่วงหน้าร้อนด้วยเดือดกันง่าย นะฮะ
ก็มันเป็นกีฬาที่ต้องปะทะเนาะ
ครับ
มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละบุคคล
อืม ครับส่วนอีกคู่หนึ่งอะแฟนบอลไม่รู้ผลเป็นยังไงฮะอีกคู่หนึ่ง
คู่คู่คู่ดาร์บี้แมตช์
คู่คู่คู่ยักษ์ใหญ่คู่ยักษ์ใหญ่คู่ยักษ์ใหญ่อะ
คู่ใหญ่คู่ใหญ่คู่ใหญ่บุรีรัมย์กับบียูครับใครรู้
วันนี้ ใครรู้พิมพ์มาบอกหน่อยมาพิมพ์มาบอกหน่อยพิมพ์มาบอก
พิมพ์มาบอกหน่อย เพราะ <laughs> พวกเราก็ทำงานกันอยู่
โอ้โหไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ
อ่า
สามสองบุรีรัมย์นำสามสองอ่ะก็เป็นไปตามคาดแหละครับ
อ๋อ ก็ฟุตบอล
เป็นไปตามคาดเป็นไปตามคาดนะอ่ะโอเคนะครับ ก็สิ่งที่ต้องแก้ไขล่ะนะ
ก็
เจอเกมขอนแก่นยังไงโอ๊ต
ก็ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องอารมณ์นี่แหละที่ที่แฟนบอลพิมพ์มาบอกแล้วก็ที่เรามองนะครับหลายๆคนก็โดยเฉพาะวิลเลียนพ็อปก็ก็ต้องคุยกับเขาว่าว่างั้น
อ่า ความมีสมาธิเนาะในเกม
คือเขามีความสามารถอยู่แล้วความสามารถเฉพาะตัว
อ่าถูก
วัน วี วัน จังหวะกระชากจังหวะการยิงประตูมีอยู่แล้วแต่บางครั้งคือมีสมาธิกับกับตัวเองในการเล่นฟุตบอลไม่ต้องไปมีไม่ต้องไปสนใจกรรมการกับคู่ต่อสู้
ใช่ ใช่ อ่า อ่าใช่
มันจะดีที่สุดผมว่าแฟนบอลก็ก็ก็น่าจะคิดแบบผม
อ่า อ่าฮะ
ส่วนตัวผมนะ
อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะคิดคือว่าบางครั้งคือถ้าไปกดคู่ต่อสู้แล้วถ้าทำไม่ได้เหมือนเหมือนลด timing ความกดดันลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งนี้พวกนี้ก็คือทั้งพี่ไทยทั้งมิลอสก็น่าจะรู้
อ่า อ่า อ่าฮะ
ในในวิธีการอยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ง่ายสักเกมสำหรับเมืองทองนะเวลานี้ต้องค่อยๆค่อยๆเคลื่อนไปทีละเกมเคลื่อนไปทีละเกมเกมไหนที่มันมันเหมือนมันผิดหวังไม่ว่าจะแพ้หรือเสมอ
อ่า ใช่ถูก
ผมว่าให้กำลังใจดีที่สุดแต่เกมไหนที่ชนะเราดีใจเต็มที่
อ่า
ครับผม
ครับผมอ่ะโอเคก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้นรายการเลยนะครับว่าเราจะเฝ้าบ้านของเราอีกหลายเกมมากๆเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับมีจะเตะหกโมงบ้างเตะทุ่มหนึ่งบ้างก็อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเตะเร็วสักนิดนึง
ครับ ฮะ ครับ
นะครับเขาเลยมี cooling break ไง
อ่า
ช่วงช่วงช่วงครึ่งแรกมันมันร้อนมันระอุจริงๆนะนะครับกลางสนามก็ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
เป็นช่วงเวลาที่เมืองทองน่าจะมีโอกาสเก็บสามแต้มได้ยาวๆนะครับเอาใจช่วยกันด้วยอย่าลืมนัดหน้าเจอขอนแก่นนะครับวันอาทิตย์มาเจอกันนะครับแล้วก็ข้ามไปนู่นเลยสำหรับไทยลีกนะนี่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ข้ามไปวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเลยแต่ระหว่างทางตรงนั้นเนี่ยนะครับเราจะมีไปเยือนสตูล
ฮะ
นะครับกับฟุตบอลลีกครับเป็นอีกหนึ่งถ้วยนะครับที่เรายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เหมือนกัน
อืม ไม่ง่าย
นะ อ่าพูดง่ายๆก็คล้ายๆคาราบาวครับนั่นแหละ
อ่าประมาณนั้นครับ
นะครับนะโอเคนะฮะ อ่ามีมีมีอะไรอีกไหมครับสำหรับ เกมในวันนี้ทีมงานมีภาพสัมภาษณ์ไหมเอ่ย อ่ายังไม่มานะครับอ่า โอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังเกมที่ต้องบอกว่าแฟนบอลยังไม่ไปไหนเลย
ใช่
นะครับแฟนบอลถ้าถ้าสังเกตเราสองคนนะครับถ้าถ้ากล้องแพนตรงนี้ได้นะ นะครับยังไม่ไปไหนเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศนะครับสัมภาษณ์หลังเกมกับเดวิดเหลานะฮะทั้งแฟนบอลทั้งนักฟุตบอลของเมืองทองนี่วันนี้พระเอกพระเอกพระเอกวันนี้
อืม <laughs>
วันนี้พระเอกนะฮะเซนเตอร์ฮาฟคอนเทนต์
อ่า
นะครับเซนเตอร์ฮาฟที่ขับเคลื่อน ด้วย
คอมเมนต์
คอมเมนต์บนสื่อสังคมออนไลน์นะครับแน่หล่อวันนี้หล่อวันนี้หล่อมากโอเคนะครับกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับทิ้งท้ายไว้กับแฟนบอลแล้วก็นักฟุตบอลรวมทั้งบทสัมภาษณ์ของเดวิดเหลานะครับหนึ่งในทีมงานของ Muangthong United นะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมืองทองชนะประจวบ สองหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่กับพี่กะทิ พี่กะทิครับ เป็นยังไงบ้างครับกว่าจะชนะประจวบได้วันนี้
ก็ครึ่งแรกก็เหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่าครึ่งหลังก็ทำได้ดีขึ้นครับ
อ๋อแล้วคิดว่าตอนตอนตอนที่สกอร์ หนึ่งหนึ่งเนี่ยคิดว่าเราจะมีโอกาส สองหนึ่งไหมเพราะเกมมันหนืดๆมากเลย
ก็ก็มัน ก็ควรชนะครับวันนี้เกมในบ้านด้วยผมว่ายังไงก็ต้องชนะครับ
สะใจไหมลูกที่พ็อปยิงลูกนั้น
สะใจอยู่ครับ
แล้วมีอะไรติดแบบว่าเขาเรียกว่าติดติดขัดขัดในใจไหมวันนี้
ผมว่าแบบยัง ครึ่งแรกน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับผมว่าเกมในบ้านน่าจะครองบอลได้มากกว่านี้ผมเกมครึ่งแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อแล้วเรื่อง แล้วเรื่องอื่นๆมีอะไรไหมแบบรู้สึกมันอะไรแปลกๆอะไรมีไหม
ก็แปลกๆครับผมนั่งอยู่หลังมานั่งก็เปลี่ยนตัวงงๆเหมือนนะเห็นโค้ชเขางงๆไงไม่รู้แล้วก็แบบว่าจังหวะบางจังหวะผมว่ากรรมการก็แปลกๆนิดนึง
อ่าโอเคครับผมยังไงขอบคุณพี่กะทิมากนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เอาละครับตอนนี้หลังเกมอีกหนึ่งคนครับพี่ปุ๋ยเป็นไงครับพี่สะใจไหมวันนี้
สะใจครับ แต่ว่าเกมเรายังบุกได้ไม่สะใจคนดู
แต่ยังไงอะพี่ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
โค้ชแบบตัดสินใจยังไม่ค่อยขาดนะครับ ถ้าดูจากการเปลี่ยนตัว
อ๋อแล้วมี สองจังหวะสองหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าเราทำลูกลูกนั้นเราทำมันสวยมากนะ
ใช่ครับ แต่โชคดีครับที่ชนะได้มีสามแต้ม ก็
แล้วตอบ อ่ะพี่พูดพูดจบก่อนเลยนะ
ก็ก็ยังดีครับที่มีสามแต้ม กองเชียร์ค่อยมีกำลังใจที่จะมาดูต่อ
เกมหน้า เกมหน้าก็ยังมาอยู่
ใช่ครับ ผมมาทุกนัดอยู่แล้วครับ
โอเคครับยังไงขอบคุณพี่ปุ๋ยมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
five four three two I I translate
Two, one.
โอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่กับช่องโคลดบินลงครับวันนี้เล่นแบบมากดูดิครับว่าวันนี้เขาจะรู้สึกยังไง
I don't think it's the team, uh, is my <laughs> performance especially. I think it's the work of the all the week we do in training. After this second leg, we uh, defeat. Uh, get I think the team going well. That, uh, that is the truth. We work hard every day and uh, we have the result.
โอเคก็บินลงเขาบอกว่า เกมการที่เขาอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะเขาแค่เขาคนเดียวหรอกครับแต่เป็นเพราะทีมเป็นเพราะเขาทำงานหนักด้วยกันร่วมกันมาตลอดระยะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เสียดายที่สองเกมแรกอะมันเป็นยากมันเลยทำ เราก็ทำได้ดีแล้วเพียงแต่ว่าผลการแข่งขันมันไม่เป็นไปตามที่ต้องการแต่เขาก็ทีมเราก็ยังทำงานกันหนักอยู่และผลผลที่ดีมันก็เลยตามมานะครับ โอเค and how about this game?
I think it's a good uh, opponent. Prachuap, uh, they're bad in, uh, in the table, but it's a very good team. We saw we defend uh, mostly the last twenty minutes. And uh, yeah, we work good, we stay strong together, we stay compact, and at the end we didn't take uh, goals in the second half.
โอเคก็คือวันนี้การความรู้สึกของเขาหลังจากชนะประจวบนะครับก็คือเขาบอกว่าประจวบเป็นทีมที่ดีมาก จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาไม่ประจวบเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่ท้ายตารางอย่างนี้หรอก เพราะว่าเขามีsquad ทีมที่แข็งแรงทั้งทั้งกองหลังกองกลางหน้าไปถึงผู้รักษาประตูทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่าด้วยความที่วันนี้เมืองทองเล่นกันอย่างมีสมาธิตลอดทั้งเกม แล้วก็ทุกคนช่วยกันเล่น มันเลยทำให้เราได้ชัยชนะกลับมาครับ โอเค and the last one, say something for the fans, for the supporter.
Thank you uh, to come every game. You see, when you're here, you're like the, the twelfth player on the pitch, and we are Muangthong.
โอเค สุดท้ายที่ที่บินลงเขาบอกอยากจะบอกแฟนๆนะครับ ก็คือเขาบอกขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุน เพราะว่าเสียงเชียร์ของพวกคุณนะครับ คือเสียงคนที่ สิบสอง ผู้เล่นคนที่ สิบสอง แล้วก็ขอให้มาอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณครับ